คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องจากเมลวันนี้หนูจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆพูดไปช้าๆค่ะเพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างจะเยอะ
ดีมาก ค่อยๆเล่า ไม่ต้องรีบค่อยๆเล่าค่อยๆลำดับเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่เนี่ยมีเวลาให้เนยเยอะเลย นะเพราะฉะนั้นเนยไม่ต้องตื่นเต้นนะ
ได้ค่ะ
ไหนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะเรื่องจากเมลวันนี้นะคะมาจากคุณวิภาดาแต่ว่าขอเรียกสั้นๆว่าคุณวิละกันค่ะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าผีอีนุ้ย
อืม
แล้วก็คุณวิเนี่ยวงเล็บข้างหลังมาว่าเป็นตำนานผีพื้นบ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นประสบการณ์ตรงที่คุณวิเนี่ยเคยเจอมาตอนสมัยคุณวิยังเรียนอยู่ชั้นแบบมัธยมต้นน่ะนะคะ
อืม
สิ่งที่จะพูดต่อไปเนี้ยเนยจะพูดเกริ่นก่อนว่าผีอีนุ้ยอ่ะคืออะไรในความเชื่อของคนนครศรีธรรมราช
อืม ครับ
ค่ะ สมัยก่อนอะนะคะบ้านคุณวิเนี่ยจะอยู่ชนบทนอกเมืองนครศรีธรรมราช
อืม
เป็นบ้านสวน พื้นที่ส่วนใหญ่น่ะจะเป็นสวนผลไม้
อืม
มีแต่ต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นไปหมดเลยไฟถนนก็ยังเข้าไม่ถึงแต่มีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะ
อืม ครับ
ค่ะพอตกเย็นเนี่ยบรรยากาศรอบๆบ้านก็จะมืดสนิทมองไปทางไหนก็คือมีแต่ต้นไม้
อืม
แสงสว่างเดียวที่มีตอนกลางคืนก็คือแสงจากดวงจันทร์เท่านั้นนะคะ
ครับ
ไม่เกิน1 ทุ่มเนี่ยทุกๆบ้านเนี่ยก็จะเริ่มปิดไฟเริ่มเข้านอนกันละ
อืม
สมัยเด็กๆอ่ะคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่า เออบ้านไหนหรือครอบครัวไหนที่แบบมีที่ทางเยอะอะค่ะเขาก็จะทำนาทำสวนทำไร่กันใช่ไหมคะ
อืม
การที่จะไปดูแลไปเฝ้าอ่ะมันก็แบบยากที่จะไปดูแลทั้งหมดทุกพื้นที่
ครับ
การป้องกันโจรมาขโมยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องยากเช่นกัน
อืม
คนสมัยก่อนอะค่ะเขาจึงมีการเรียนวิชาอาคมอะค่ะ
อืม
พวกไสยศาสตร์พวกวิชา ครูหมอโนราศาสตร์ต่างๆที่เลี้ยงผีเพื่อที่จะเชื่อว่ามาเฝ้าที่ของเขาเฝ้าทรัพย์สินสมบัติของเขาอะนะคะ
อืม อืม ครับ
ค่ะส่วนแถวบ้านคุณวิเนี่ยก็มีการเลี้ยงผีจริงๆ
อืม
แล้วคนแถวนั้นก็จะเรียกผีตัวเนี้ยว่าผีอีนุ้ย
ครับ
ใช่ค่ะผีอีนุ้ยเนี่ยจะออกหากินเวลากลางคืน
อืม
จะหากินพวกของสกปรกแต่เขาจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะคะเพราะว่า
อ๋อ
คุณพ่อคุณวิเล่าให้ฟังว่า เออสมัยก่อนเนี่ยใครที่เห็นผีอีนุ้ยเนี่ยคือเหมือนต่างคนต่างตกใจกันเองแล้วก็ต่างคนก็แบบหนีอ่ะ
อืม
พอเจอปุ๊บตกใจก็ต่างคนต่างหนีไปเลย
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าผีนุ้ยเนี่ย มาหากินของสกปรก
ตอนกลางคืน
หากินพวกกบเขียดเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ของสกปรกกันนะน่ะ
แต่เขาบอกว่าเป็นของสกปรกนะมีแบบว่าของสดของดิบ
อ๋อ อ๋อ
ขยะก็มีนะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ
อ๋อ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 
ส่วนในตอนกลางวันอ่ะผีอีนุ้ยเนี่ยจะอยู่ในร่างของคนที่เลี้ยงไว้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่น่าแปลกของผีอีนุ้ยเนี่ยก็คือ จะฝาก ร่องรอยความสกปรกจากการหากินเนี่ยไว้บนเสื้อผ้าของคนที่ตากผ้าไว้ตอนกลางคืน
อืม
จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงและจะเป็นเสื้อสีขาวเท่านั้นเสื้อผ้าสีขาวอะนะคะ
อ่า อ่า
รอยเปิดบนเสื้อผ้าจะเป็นร่องรอยแบบ สีน้ำตาลแห้งๆอะค่ะเหมือน
อืม
เลือดแห้งๆอะค่ะ
อืม
ว่ากันว่าเป็นรอยที่ผีอีนุ้ยเนี่ยมาเช็ดปาก
อืม
ที่ไป หาของกินสกปรกอะนะคะ
อ่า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 
ค่ะ คนที่ทราบว่า รอยเนี้ยคืออะไรอ่ะถ้าเขาเห็นเขาจะเอาไอ้เสื้อผ้าพวกเนี้ยไปฟาดลงพื้น
อ่า
หรือไม่บางคนก็จะใช้พริกสดตำให้ละเอียดแล้วก็มาถูมาถูมาป้ายไว้บนคราบเนี้ยนะคะ
อ่าอ่า
ลักษณะพิเศษของผีอีนุ้ยเนี่ย จะมีแสงสว่างวาบวาบหรือเหมือนไฟกระพริบแบบเวลาไปไหนจะมีแสงตัวเนี้ย
อ่า อ่า
วาบวาบกระพริบกระพริบอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ
อ่าอ่าเหมือนกระสือ
คล้ายๆคล้าย
แต่ไม่ได้ไปกับหัวกับไส้ ไปเป็นตัว
ๆอันนี้เขาไม่ได้บอกเขาแค่บอกว่า
เฮ้ยผมว่าคล้ายๆผีโพงว่ะ
จะเป็น ใช่ใช่ใช่หนูว่า
ใช่ไหมผีโพงจะมีไฟที่จมูก
ใช่ใช่ค่ะหนูว่าคล้ายๆผีโพง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะแล้วก็ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนคุณวิบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครอ่ะคือร่างของผีอีนุ้ยหรือใครที่เลี้ยงผีอีนุ้ยเนี่ย
อืม อืม
เช้าวันต่อมานะคะ คนคนนั้นอ่ะปากจะบวม
อืม
เหมือนโดนต่อยมาค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับผีอีนุ้ยนะคะ
อืม อ่าอ่า
อันนี้ก็จะ เล่าถึงเรื่องที่คุณวิได้พบเจอมานะคะ
อืม
ค่ะคุณวิบอกว่าเมื่อสมัยก่อนสมัยเรียนอะนะคะ จำได้ว่า ตัวเองอะ เออซักเสื้อนักเรียนตอนเย็น
อืม
พอซักเสร็จปุ๊บก็ตากไว้มันก็คือกลางคืนและ
ครับ
ตากไว้ลืมเก็บจน ก่อนจะเข้านอนน่ะนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลืมเก็บเสื้อผ้านักเรียนก็เลยลงไปเก็บปรากฏว่า
อืม
บนเสื้อนะคะด้านหน้าของเสื้อเต็มไปด้วยคราบแบบ คราบสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลยเขาคิดในใจว่าใครทำเสื้อเราหล่นหรือเปล่าก็เลยเอาเสื้อผ้าเนี้ยเดินไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ย
ครับ อืม อืม
น้ำจากท่อมันแบบมีคราบโคลน ติดมาด้วยหรือเปล่าหรือใครทำเสื้อหนูตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
พอคุณพ่อเห็นคุณพ่อก็บอกคุณวิว่า ไม่เป็นไรเอาไปซักใหม่
อืม
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรคุณวิก็บอกว่าเอ้าทำไมอะเนี่ยอุตส่าห์ซักมาแบบตัวเองก็หงุดหงิดนะคะ
ครับ
ด้วยความที่คุณวิสงสัยและนึกขึ้นได้พอดีเกี่ยวกับผีอีนุ้ยอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปหาคุณพ่อว่าใช่ใช่ไหมพ่อ
อืม
ใช่ผีอีนุ้ยหรือเปล่า
อืม
คุณพ่อเขาก็พยักหน้าแล้วก็บอกว่าพ่อก็คิดว่าน่าจะใช่แต่ต่อไปเนี้ยก็ไม่ต้องซักผ้าตอนเย็นแล้วตากทิ้งไว้กลางคืนแบบนี้อีกนะ
ครับ อืม
ตัดปัญหาไปเลย
อืม
คุณวิเขาก็นึกในใจว่าบ้านเราก็มี รั้วลวดหนามอะค่ะรอบบ้านไหนจะต้นไม้สูงๆที่ปลูกอยู่รอบบ้านผีอีนุ้ยมันจะเข้ามาได้ยังไง
อืม อืม
จนกระทั่งเหตุการณ์เนี้ยก็ผ่านไปอะนะคะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งคุณวิกำลังนอนหลับอยู่ปกติ
ครับ
นอนตะแคงไปทางหน้าต่าง
อืม
อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนไฟมันสาดส่องเข้ามาที่หน้า
อืม
แสบตามากเหมือนคล้ายกับไฟหน้ารถอะค่ะที่จ่อเข้ามาตรงหน้าเลย
ครับ
คุณวิเขาก็สะดุ้ง แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะเขาเห็นไฟอะมันสว่างวาบ
อืม
แล้วก็หายสว่างแล้วก็หายอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จนในหัวเขาอะคิดถึงผีอีนุ้ย
อืม
ยังไงก็คือผีอีนุ้ยแน่ๆเขาก็เลยคุมโปงแสงไฟมันก็สว่างลอดมาจาก
อ่า
ลอดเข้ามาผ่านผ้าห่มเหมือนเดิม
อ่าอ่า
แต่คืนนั้นคุณวิบอกว่าเขาไม่ได้เจออะไรเขาเห็นเป็นแค่นี้อย่างเดียว
อ่า
คุณวิบอกว่า ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็เลย อยู่อย่างนั้นอะจนถึงเช้า
อ่า ครับ
จนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปเล่าให้คุณพ่อฟังคุณพ่อบอกว่าตาฝาดหรือไม่ก็ฝันหรือไม่ก็เหนื่อยจากการที่แบบไปโรงเรียนอะนะคะ
อืม ครับ
เก็บไปคิดหรือเปล่า คุณวิก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งคุณวิบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเขาก็เจออยู่อย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้เจอติดๆกันนะคะคืออาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่ง
อืม อืม อืม
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นแบบเดิมเลยค่ะแสงไฟมาแบบเดิมทางหน้าต่างแต่ครั้งเนี้ยสิ่งที่ทำให้คุณวิตกใจจนหัวขนลุกไปหมดเลยคือ
อืม อืม
เขาเห็นเหมือนดวงตาคู่หนึ่ง
อ่า
เหมือนมองอยู่ที่ขอบหน้าต่างอะค่ะ
อืม
มองกับเขาแล้วเขาก็ตาแบบตาสบตากันเลยแล้วเขาก็ต่างคนต่างตกใจ
ครับ
เขาก็วิ่งดวงตาคู่นั้นก็หายไปทันที
อืม
คุณวิวิ่งไปหาคุณพ่อ เหมือนคนแบบลุกลี้ลุกลนเลยพ่อพ่อเนี่ยมีคนมาแอบดูตรงหน้าต่างนู่นนี่นั่นคุณพ่อเขาก็ลุกแล้วก็วิ่งไปที่ประตูบ้านเพื่อจะเปิดไปดูว่ามีใครหรือเปล่า
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอเปิดประตูบ้านออกไปแสงสว่างก็ไม่มี
อืม
คนก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่เจออะไรเลยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ปลอบใจคุณวิแล้วก็ไล่ให้ไปนอนต่อนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเหตุการณ์เนี้ยผ่านไป หลังจากนั้นคุณพ่อก็มาคุยด้วยแล้วคุณพ่อก็
อืม
ติดไฟรอบบ้านไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็บอกคุณวิว่า อาจจะเป็นผีอีนุ้ยนั่นแหละตามความเชื่อของคนแถวเนี้ยแหละลูกไม่มีอะไรแต่ก็ไม่ต้องกลัวเขาก็ไม่มาทำร้ายอะไรหรอก
อืม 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 ครับ
แต่พ่อจะเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ ร่างที่เลี้ยงผีอีนุ้ยอ่ะ ไอคนที่เลี้ยงเขาไว้ค่ะถ้าร่างนั้นอ่ะใกล้หมดอายุขัยหรือใกล้ตายอ่ะ
อืม อืม
เขายังจะตายไม่ได้นะ
ครับ
เพราะผีอีนุ้ยจะต้องหาคนมาสืบทอดก่อนหาร่างใหม่ก่อน
หา อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่เขาจะย้ายร่างอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ พอเจอร่างใหม่อ่ะร่างที่ เลี้ยงอยู่ปัจจุบันก็จะตายไปในทันทีเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่คุณพ่อเล่าให้คุณวีแล้วคุณวีก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ
อืม
คุณวีก็ไม่เจออะไรแบบนี้อีกเลย
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะคือผมว่าลักษณะก็น่าจะเหมือนผีโพงคงไม่ใช่กระสือกระสือก็คือตามตำนาน ก็จะมาเป็นลูกไฟเป็นดวงไฟ
ค่ะ
หัวกับไส้แต่ผีโพงเนี่ยอันนี้ชัดเจนคือ ที่จมูกจะมีไฟวาบวาบวาบแล้วก็ ลักษณะการกินอันนี้คือตามตำนานนะคล้ายๆกับผีกระสือเหมือนกัน
ค่ะ
กินพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยกินของเน่าของเสียพอๆกันนะครับแต่ไอเรื่องการเช็ดปากเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าตามตำนานเนี่ยตามตำราส่วนมากผีกระสือจะใช้เสื้อ หรือว่าผ้าเนี่ยในการเช็ดปาก
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยได้ยินผีโพงเอามาเช็ดปากสักเท่าไหร่แต่ที่น่าแปลกใจก็คือผีนุ้ยที่ว่านี้เนี่ยเป็นผีเลี้ยง
ใช่ค่ะ
เลี้ยงแบบไหนอะเลี้ยงให้แบบออกไปหากินแบบบุฟเฟ่เองอย่างเงี้ยเหรอแล้วจะเลี้ยงทำไมวะ ถ้าเลี้ยงผีต้องออกไปหากินเองมันจะใช้คำว่าเลี้ยงกับผีได้เหรอ
หรืออาจจะเป็นการเลี้ยงแบบให้เขาอาศัยอยู่ในร่างหรือเปล่าใช่แค่อยู่ในร่างหรือเปล่า
แค่อยู่ในร่างเฉยๆ แต่ถ้าอยากหากินอะไรไปหากินเองนะ
กินเองนะ
ไม่มีอะไรให้กินนะ
ประมาณนั้นหรือเปล่า
อ๋อ ให้อาศัยอยู่
ค่ะ
เอาไว้เพื่อเอาแลกเลยเอาร่างตัวเองเนี่ยแลกเพื่อให้ผีนุ้ยเนี่ยเข้าไปอยู่
ค่ะ
เวลาจะใช้งานทีนึงจะได้ใช้งานได้ง่าย
ค่ะ
สมมุติว่าจะให้ไปเฝ้าที่นงที่นาก็อ่ะออกไปเฝ้าแต่เวลาเสร็จงานปุ๊บกลับมานะ
ใช่ค่ะเป
แต่เวลาจะหากินไปหาของกิน
็นความเชื่อน่าจะคล้ายๆผีโพงแหละเนยว่าแต่ว่าอาจจะแบบคนละภูมิภาคกันหรือเปล่า
อ่า อืม
เรียกกันคนละแบบ
อ่ะถูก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 นะฮะอย่างผีโพงอันนี้ก็จะอยู่ทางภาคกลางปะวะใช่ดิ
ค่ะ
ภาคกลางผีโพงนะมันก็จะมีทางภาคเหนือก็จะเรียกอย่างหนึ่งภาคใต้ก็จะเรียกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นผีท้องถิ่นตามภาษาเรียก
อืมใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่จุดหมายปลายทางเดียวกันก็คือเป็นผีในลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
เป็นผีตาม ตำนานความเชื่อของไทย
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งไทยเนี่ยก็จะมี ผีที่ถูกจำแนกเป็นแต่ละประเภทเนี่ยเยอะแยะมากมาย เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะ
ค่ะ เยอะมาก
แต่ไม่เท่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเยอะกว่า
ตามตำนาน
ญี่ปุ่นทุกอย่างนี่เป็นผีหมด
อืม
นะฮะโต๊ะนี่ก็มีผีโต๊ะมีจิตวิญญาณของผีเก้าอี้ร่ม จาน ไฟ ทุกอย่างมีผีหมด
ใช่ค่ะ
เขาเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ
แล้วก็เอาเกลือไปโรย
เอาไว้กันสิ่งไม่ดีเอาไว้กันสิ่งไม่ดีคือไม่ให้เข้าบ้าน
อืม ค่ะ
เอาไว้ปกป้องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องของเกลือสักเท่าไหร่บ้านเราก็จะมี option มากกว่าเกลือไง ต่างประเทศเนี่ยอย่างทางฝั่งยุโรปก็เกลือ
ใช่ใช่ ค่ะ
ทางญี่ปุ่นก็เกลือนะแต่บ้านเราเนี่ยมีสายสิญจน์
สายสิญจน์
มีผ้ายัน
น้ำมนต์
เอาอะไรอ่ะมาดิ
ข้าวสาร
มาดิ นะของแบบของกันเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
นะครับหรือจะยกพระประธานมาก็ได้ ก็ option ก็จะเยอะหน่อย
ออปชั่นเยอะหน่อยมีตัวเลือกมีตัวเลือก
มีตัวเลือกเยอะนะแต่ทางฝั่งนู้นก็จะใช้เกลืออย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งใช้ได้หรือเปล่า
ไม่ไม่แล้วแต่
ก็แล้วแต่ ความเชื่อของแต่ละที่ของเราก็เหมือนกัน
ใช่
ต่างชาติหรือว่าฝรั่งเขามองมาใช้ได้หรือเปล่าก็แล้วแต่ความเชื่อของคุณนี่
ค่ะ
ถูกป่ะคุณจะมี option อะไรเยอะแยะ แล้วยังไงอ่ะบางทีก็ แค่เกลือกระเทียมกระเทียมน้ำแดกคูล่า ไม่ใช่ กระเทียมนี่ผมว่าไม่ค่อย get เท่าไหร่ แล้วแดกคูล่ามันก็เป็นเรื่องแต่งอ่ะ
ทำไม อ่า ใช่ค่ะ
แดกคูล่าก็เป็นเรื่องแต่งไง
ค่ะ
นะครับวลาดแดกคูล่าก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้แดกคูล่าถูกเขียนขึ้นมาให้มันดูแบบ ดูมีพลังดูน่ากลัว
พลัง ค่ะ
กว่าเดิมเพราะว่าตัวตนจริงๆของวลาดแดกคูล่าเขาก็น่ากลัวอยู่แล้วน่ากลัวจากวิธีการทรมานนะครับฉายาก็คือวลาดจอมเสียบ นะครับฆ่าคนโดยการเสียบแขวนประจานอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นที่มาของต้นกำเนิดคำว่าแดกคูล่า
อืม เนี่ยที่ถ้าจะฆ่าคือต้องเอามีดปักอกเท่านั้นใช่ไหมคะใช่ไหม
อะไรนะ
แดคูล่าถ้าจะฆ่าต้อง
หมุด
หมุดอ่าหมุดหมุด
เหล็กแหลมอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ปักที่หัวใจ
หัวใจ
ทำให้หัวใจแตกสลาย แล้วหัวใจมัน นะฮะ
แต่กลัวกระเทียมหรือไม่กลัวนะ
มันเป็นนิยายมันเป็นนิยายนะคือมันก็ มันก็เป็นนิยายอ่ะ
นิยายเรื่องแต่ง
นิยายมันเป็นเรื่องแต่งมันเป็นเรื่องอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเรื่องผีได้หลายเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังมาบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาจริงๆแต่งให้มันมีความน่ากลัวแต่มันก็มาผสมผสานอยู่กับความเชื่อนะครับอย่างบ้านเราก็ผสมผสานเกี่ยวกับความเชื่อของการนับถือผีไงมันก็เลยเข้าไปถูกอยู่ในแทบจะทุกช่วงชีวิตของคนนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันก็ถามว่ามันน้อยลงไหมมันก็น้อยลงนิดนึงแต่มันไม่ได้สูญสลายหายไปทั้งหมดตราบใดที่คนเรายังหาที่พึ่งทางใจกันอยู่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ยังหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจกันอยู่
ใช่ค่ะ
บางทีการไปยึดเหนี่ยวทางพระทางเจ้าเนี่ย ผลตอบรับอาจจะช้าแต่ถ้าไปหาผีเนี่ยได้เลยไง
คิวอาจจะเยอะ
นะครับพระท่านอาจจะไม่ประทานบางสิ่งบางอย่างให้เช่น
<laughs> ค่ะ
เรื่องของโชคลาภการรวยทางลัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผีเนี่ยจะชอบให้และก็ต้องมีสิ่งไปแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือการ เส้นไหว้เขาเรียกว่าเส้น การไปบนบานศาลกล่าว
สัญญาสัญญา
สัญญาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
นะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันถือว่าเป็นทางลัดในการขอ ผีจะได้เร็ว
เออเป็น express
เป็นแบบว่าเป็นแบบ fast track fast track
<laughs> ฟ้าแท็กฟ้า แท็ก
fast track คือทางลัดเลย จ่ายแต่ต้องจ่ายนะ
แต่จ่ายจะจ่าย
ไม่ใช่ว่า ขอแล้ว ไม่จ่ายไม่ได้นะมันต้องไม่ลืมในสิ่งที่เราเนี่ยไปขอเอาไว้แล้วเรา
ห้ามลืม ใช่ค่ะ
ตั้งอะไรเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างเรื่องเมื่อวานที่เล่าที่คุณแม่เขาไปขอไว้แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่เอาไปแลกเปลี่ยนเนี่ยมันหาไม่ได้อะมันก็กลายเป็นแบบ
อืม ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ส่งผล ส่งผลย้อนกลับมา
นะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบการไปบนบานศาลกล่าวแล้วลืม บางคนบนทุกที่เจอทุกที่แค่คิดว่าขอให้ ลูกได้แล้วลูกจะมันให้
ลืม
เจอผ่านไปผ่านมาผ่านไปเป็นร้อยบนเป็นร้อย ยังไงก็ลืม พอลืมเสร็จปุ๊บอันดับแรกที่จะตามสถิตินะ
ค่ะ
ฝันก่อน
มาเตือนมาเตือน
เห็นสัตว์ใหญ่ก่อน
มาเตือน
พอฝันเห็นสัตว์ใหญ่นี่จะเป็นว่ารู้กันแล้วว่ามาละ มาเตือนละฝันเห็นจระเข้ ฝันเลยพวกนี้นะ
หนูก็มีเรื่องเนี้ยหนูก็มี
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่บอกว่าเอ้ยจะได้เข้า The Ghost Radio
ไม่ไม่
อ๋อ
ถ้ำนาคาไงที่หนูเพิ่งไปมาล่าสุดอะ
อ่า เอออะไรยังไง
หนูก็ไปอย่างเงี้ยแหละขอแล้วได้แล้วลืมแล้วที่หนูเจองูตรงนี้ไงงูเขียวนี่ตรงหน้าต่างไง
อ่า อ่า งูเขียวนี่ไม่เรียกว่าสัตว์ใหญ่เลย
เจองูแล้วก็เฮ้ย
มันแผ่แม่แบ้ขึ้นมา
ไป ไม่ไม่เอ้ยเราเคยไปขอไว้ที่ถ้ำนาคานี่
อ่า
แล้วเจองูออกของเขาคงมาเตือนโอ้คิดเป็นตุเป็นตะเลย
อ๋อ ก็ดีก็ดีก็ดีก็ผมว่า อันไหนที่เราลั่นวาจาไว้ ถูกไหมลั่นวาจาไว้แล้วสมมุติว่าสิ่งที่เราลั่นวาจาไว้แล้วมันได้ขึ้นมาก็แค่กลับไปทำตามสัจจะสัญญาที่ทำไว้จะจริงไม่จริงไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราได้มาแล้วแล้วเราลั่นวาจาไว้แล้วเราก็แค่ไปทำตามสัญญา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไปทำไปมาแล้ว
ได้ความสบายใจ
ใช่ค่ะ
ตกลงไปขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบน
แล้วตรงเกาะดอนโพ
ไปเหมือนกัน
ต้องไป
ใช่
นะฮะอ้าวลืมขอบคุณเมลก็อย่างที่บอกคือ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com
ค่ะ
นะช่วงท้ายรายการแบบนี้เนี่ยทางน้องๆเขาก็สลับสับเปลี่ยนกันมา
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว